สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านมังงะเรื่องสามีของฉันเป็นคนแบบไหนกันเนี่ย มาเริ่มกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์เทพต่างก็มีปัญหาของตัวเองเหมือนกัน ขออภัยค่ะ อย่างเช่นการมีพิธีการแต่งงาน การมีเพศสัมพันธ์ วันนี้เป็นวันเกิดครบรอบ 20 ปีของฉัน กองการสมรสของสำนักงานบริหารนางฟ้าได้มอบหมายให้เธอไปพบเขาด่วน ได้โปรดช่วยรีบไปที่สำนักงานบริหารนางฟ้าตอนนี้เลยนะ 2 ชั่วโมง และนะ ที่เธอนอนอยู่ที่บ้านน่ะ มันจะ6 ชั่วโมงแล้วนะ ที่สำนักงานนางฟ้ารอเธอน่ะ นี่มัน8 ชั่วโมงแล้วนะเฟ้ย รีบไปได้แล้วก่อนที่จะไม่ได้เป็นแบบนี้น่ะ รีบไปซะยัยบ้า ค่ะพี่ ก็คนไม่ได้รู้สึกแบบนี้นานแล้วนี่นา มันไม่ใช่เวลาที่จะมานอนแบบนี้ พวกเขาแจ้งฉันมาว่าเธอจะไม่ไป ถ้าเธอไม่ไปใน1 ชั่วโมง เขาจะทำให้เธอเป็นหญิงชรา เพราะงั้นรีบออกไปซะ ฉันชื่อฟุยุ เป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่กำลังมาแรงในวงการบันเทิง และฉันยังมีตัวตนอีกอย่างคือเทพจิ้งจอก ตื่นสักที รู้ไหมว่าฉันพยายามปลุกเธอตั้งนานนะ สำนักงานบริหารนางฟ้าได้โทรศัพท์ มาบอกให้เธอรีบไปรับคู่ครองในอนาคตของเธอมาเพื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ รู้ไหมว่าฉันพยายามปลุกเธอตั้งนานนะ สำนักงานบริหารนางฟ้าได้โทรศัพท์บอกว่า ฉันได้ยินข่าวจากสำนักงานว่าคู่ครองของเธอกำลังรอเธออยู่ ฟูยุ คู่ครองของเธอกำลังรอรีบไปซะ เดี๋ยวไปแล้วกันขอไปทำงานก่อน เธออยู่ไหน สายแล้วนะ มีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายจริงๆเลย เป็นครั้งแรกที่จะได้เจอเทพด้วยกันนะเนี่ย ไงสบายดีไหมจ๊ะ นี่มันอะไรกันอีกเนี่ย เธอดูหิวนะ เดี๋ยวฉันจะทำอะไรให้กินแล้วกัน โอ้ เธอช่างใจดีเหลือเกิน ซาบซาบ นั่นเธอกำลังทำอะไรงั้นเหรอ มาพอดีเลย วันนี้มีซุปหัวปลานะ มากินด้วยกันไหมล่ะ ต่อไปก็เป็นฉันสินะ ฝันไปเถอะยัยจิ้งจอก คิดว่าจะไม่มีเรื่องพวกนี้อีกซักแล้ว แต่ก็มีข่าวจากที่นั่นให้ฉันไปรับคู่ครองอีกสักปีและก็เรื่อยๆ คือว่าฉันเป็นลูกหลานของครึ่งคนครึ่งสัตว์ในตำนานโบราณค่ะ แล้วไงงั้นเหรอ พ่อของดิฉันถูกค้นพบโดยคุณไงคะ ความบริสุทธิ์เป็นศูนย์ แล้วไง วันเกิดปีที่20 สัตว์ครึ่งเทพแบบคุณและฉันก็ได้ผู้ชายมาขอแต่งงานเป็นคู่ครองค่ะ ทำไมยัยนั่นถึงว่าจะมีผู้ชายมาขอแต่งงาน ถึงยังไงมันก็คงเป็นเรื่องไร้สาระอยู่ดี มาถึงแล้วสินะ งบของที่นี่ก็คงมีจำกัดจริงๆ เลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงเป็นเวลา800 ปี ติ๊ง เจ้าฟูยุไง ยัยบ้ายังมีหน้ามาทักทายกันอีกเหรอ เธอทำให้ฉันเสียเวลา พอดีซิลเตอร์เย ข้ารู้เรื่องนี้แล้วล่ะ แต่ว่าข้าเหนื่อยจากการทำงานเลยเผลอหลับไป แต่พอรุ่งเช้าข้าก็เห็นข้อความจากเธอน่ะ ฮ่าฮ่า แล้วฉันก็ไปทำงานก่อนด้วยนะ งั้นก็ช่างเถอะ เจ้าต้องศึกษาทางจิตวิทยาก่อน ศึกษาทางจิตวิทยา กาลครั้งหนึ่งฉันเป็นเทพตัวเล็กที่สวยงามและฉันมักจะมองลงไปที่สิ่งของที่สามีเป็นคนให้ หลังจากที่เราได้แต่งงานกันดูเหมือนว่าอะไรอะไรก็ดีไปหมด แต่พออายุมากถึง40 ปีสามีของฉันได้ถูกสัตว์เทพจับตัวเขาไป ฉันเลยรู้สึกว่า ฉันคงจะแก่จนทำให้เขา ไปจากฉัน หากเธอไม่รีบ นั่นคือจุดจบของเธอมันจะเป็นแบบนี้ งำงำ ขออภัยด้วยค่ะ เธอเป็นถึงเทพจิ้งจอกที่หน้าตาดีและมีเสน่ห์ เธอทำเป็นเล่นแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะถ้าอายุเจ้ามาก เจ้าจะถูกปฏิเสธทันที เจ้าน่ะโชคดีกว่าใคร และเป็นวันดีของเจ้าที่ต้องหลงรักผู้นี้มากแน่ๆ ข้าว่าเจ้าทำให้ข้ากลัวแล้วสิ ข้าไม่ต้องการคนนิสัยแบบเจ้านะ แล้วเขาเป็นอะไรกันแน่ เจ้ากลัวหรือไง ไม่ต้องกังวลไปหรอกน่า เจ้าไม่รู้ว่าทำไมถึงมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเพราะสำนักงานเราไม่มีงบประมาณความสำเร็จนานแล้ว มันเลยทำให้อะไรอะไรบางอย่างส่งผลต่อสำนักงานมากๆ ข้าสัมผัสได้ว่าเจ้าเป็นที่เหมาะสมที่สุดจะช่วยสำนักงานมีงบประมาณและเทพที่มาใช้บริการอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าข้าไม่ต้องการล่ะ ไม่ได้นะ เจ้าเห็นรูตรงนั้นไหม มันเป็นเป้าหมายที่เจ้าเคยทำทิ้งไว้ไง นั่นไม่จริงสักหน่อย เยี่ยมเลย มีคนกำลังมา ไปหาสามีของเธอสิ นั่นไง ไปต่ออีกตอนเลยนะคะ มาต่อตอนที่2เลยนะคะ มาได้เวลาจริงๆเลยนะคะ เซอร์ไพรส์ไหมคะ ทำไมถึงไม่รู้สึกแปลกๆกัน เขาเป็นนักแสดงชื่อดังของวงการภาพยนตร์และโทรทัศน์ นักแสดงที่สำคัญที่สุดของหลินโจว เขาเป็นคนฉลาดมากและมักจะอยู่ในกรอบไม่แยแสอะไรเลย หงุดหงิดง่ายแล้วจะเย็นชาอยู่บ่อยครั้ง ถึงเขาจะเป็นแบบนี้แต่ก็มีแฟนคลับมากมายชอบเขาเป็นอย่างมาก คุณโจ พวกเรารักคุณโจค่ะ คุณโจหันมาหน่อยค่ะ ถ้าฉันต้องแต่งงานกับเขา ขอตัวก่อนนะ ฉันคงจะตื่นเต้นสินะ เจ้าคงจะตื่นเต้นสินะ เจ้าอย่าลืมสิว่าเจ้าทำเพื่อสำนักงานนี่นะช่วยเหลือหน่อย เรื่องแต่งงาน ผมจะมารับตัวภรรยาของผมต้องทำยังไงต่อ แต่ขอใบหย่าร้างด้วย รับไปค่ะ เธอดูน่ารักดีนะคะ คงจะต้องฝืนใจทำอีกแล้วสินะ นี่บัตรครับ ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ เขย่า ตุบ ขออภัยที่มีเสียงรบกวนนะคะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอลงทะเบียนสมรสให้ทั้งคู่ก่อนนะคะ เสียงตาปั๊ม แค่นี้พวกคุณทั้งสองก็เป็นสามีภรรยากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขณะเดียวกันสำนักกิจการพลเรือนจะให้ภรรยาของคุณไปหาในวันพรุ่งนี้นะคะ และฉันจะสารภาพกับคุณสองคนว่า อย่าทำเป็นไม่รู้จักกันและหย่าร้างกันใน2 ปี สำหรับการแต่งงานเช่นนี้ ไม่มีใครในสำนักงานของเราจะลงทะเบียนหย่าร้างให้กับพวกคุณแล้วค่ะ เอาล่ะ เชิญคุณทั้งสองออกไปได้แล้วค่ะ ทำไมถึงได้กังวลขนาดนั้นด้วยนะ เธอรู้จักฉันหรือเปล่า ก็รู้อยู่แล้วสิ คุณคือหลินโจวนักแสดงชื่อดังเลยนะ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย